ก็สวัสดีกันอีกสักคลิปนะ บรรดากลุ่มคนรักมิดี้บวกสอนทำมิดี้ฟรีๆ2วันนี้ก็ อาจารย์ก็ เจอคำถามของลูกศิษย์ จะตัด หัวเพลงท้ายเพลง ก็ เดาเอานะว่าน่าจะเป็นตัดหัวห้อง มิดี้ น่าจะตัดเกินละมั้งถ้าเดานะ ก็ไม่แนะนำให้ยำนะถ้าเพลงเขาปกติอยู่ ถ้าตัด ก็ได้แต่ว่า อาจจะเอาไปใช้เองนะไม่ต้องเอาไปแจกไม่ต้องไปอะไร แต่ที่แน่ๆก็กลุ่มอาจารย์นี้กลุ่มคนรักมิดี้นี้ก็อยากให้หัดทำกันเอง จะพยายามสอนไม่ให้ยำของเพื่อนยำของพวก ไหนๆเราอยากจะหัดทำกันแล้วก็ ให้ทำกันเองอ่ะดีที่สุดนะ แต่ว่าเพลงถ้ามันมีปัญหาเราทำแล้วมันรู้สึกว่าเราเอาไปใช้ดีขึ้นก็แก้ไขได้แต่ก็ แก้ไขใช้เองนะมันจะ เจ้าของเพลงเขาจะได้ไม่เสียใจ มาเริ่มกันเลยแล้วกัน เดี๋ยวค่อยคุยกันต่อ บางคนคิดว่าคลิปนี้คงจะเป็นคลิปด่าเรื่องเมื่อคืนละมั้ง <laughs> หรืออยากให้อาจารย์ด่าพวกย้ำเพลง <laughs> ทำคลิป ด่าทั่วไทย ไม่เอาดีกว่านะ ฝากไว้แล้วกัน ฝากไว้สำหรับนักยำเพลงทั้งหลาย กว่าคนทำมิดี้จะทำได้แต่ละเพลงอันนี้ไม่ด่านะแค่ฝาก โอ้เขาต้องนั่งปวดหลังปวดเอวนั่งหลังขดหลังแข็งกว่าจะเสร็จกว่าจะจบแต่ละเพลง ให้เห็นใจกันบ้าง ไม่ใช่เอาไปยำกันแก้ไขนู่นแก้ไขนี่ไปปาดเนื้อใหม่เปลี่ยนชื่อเขาหมดไม่เหลือชื่ออะไรเลยแล้วคนทำเขาไปเจอเขาก็เสียใจนะเขาก็ไม่มีกำลังใจจะทำเพลงแจก เพราะว่าตอนนี้ส่วนมากก็ทำแจกฟรีกัน ในกลุ่มอาจารย์นี่ก็ทำแจกฟรีกันทุกคนไม่มีใครทำขาย แล้วก็แจกทั่วที่ทั่วไทยไม่ใช่แจกเฉพาะในกลุ่มไม่มีการใส่พาร์ทไม่มีการใส่อะไรคือโหลดกันไปใช้ง่ายๆ ขอฝากสำหรับไอ้พวกนักยำทั้งหลายแล้วกันถ้าได้เปิดดูคลิปอาจารย์หยุดเถอะขอร้องหยุดกันได้แล้ว เขาจะได้ทำมาให้ไปใช้ฟรีๆกันตลอด อย่าไปลบชื่อเขาให้เครดิตเขาไม่ใช่เขาเขียนไป มิดี้ มิวสิกนู่น music นี่คนนู้นคนนี้ทำกลุ่มนู้นกลุ่มนี้ทำก็ให้มันอยู่ไปเถอะมันไม่ได้เกะกะอะไรนักหนาหรอกจะไปลบของเขาออกกันทำไม ไม่เข้าใจเหมือนกัน ขอร้องเธอหยุดซะจะได้มีเพลงใช้กันตลอดไป ถ้าขืนทำแบบนี้กันน่ะยำเพลงกันยำมิดี้กันอยู่แบบเนี้ย ไม่แน่นะต่อไปอ่ะ ลูกศิษย์อาจารย์หรือว่าคนทำมิดี้อ่ะจะหายกันไปหมดแล้วจะไม่มีเพลงใหม่ๆมาใช้กันนะจะบอกไว้ให้ อันนี้อาจารย์เตือนด้วยความหวังดีนะเพราะว่ามันหมดกำลังใจไงคนทำมิดี้ ขอฝากไว้แล้วกันท่านใดที่เปิดคลิปนี้เจอนักยำทั้งหลายหยุดเถอะครับ จะได้มีเพลงมิดี้ไว้ร้องคาราโอเกะกันตลอดไป จะไม่มีแจกทั่วไทยนะไม่แน่นะถ้าขืนเป็นอย่างเงี้ย <laughs> จะบอกไว้ให้ อ่ะมาเข้าเรื่องกันอันนี้ไม่ได้ด่าครับ ฝาก <laughs> อ่ะ ก็ จะสอนตัดหัวเพลงกลางเพลงท้ายเพลงพอสังเขปแล้วกัน มาเริ่มกันเลย อันดับแรกก็ <coughs> เดี๋ยวอาจารย์จะตัดเพลงอาจารย์นี่แหละตัดให้ดู New folder ไปก่อน อย่าลืมนะการจะเอาเพลงมายำเอาเพลงเอ้ย <laughs> ไม่สอนยำจะยำอีกแหละเอาเพลงมาตัด กรุณาก๊อปมา เพราะว่าเวลาเซฟอ่ะ เดี๋ยวมันจะไปมีกับปัญหากับไฟล์เดิม อาจารย์เอาไว้ใน new folder แล้ว เปิด Cakewalk ขึ้นมาเลย อันนี้ตัดด้วย Cakewalk นะโปรแกรมอื่นก็ถามอาจารย์ท่านอื่นแล้วกันถ้าใครจะตัด ใครจะอะไรก็ เปิดขึ้นมา เปิดไฟล์เพลงขึ้นมา มิดี้เพลงไหน อันนี้อาจารย์สันนิษฐานนะว่าน่าจะตัดเกินนะ หรือไม่ก็ตัดช่วงฟรีหรือว่าจะไม่ใช้ อ้าวงานเข้า new อะไรเนาะตอนนี้ new 4แล้วมั้ง เฮ้ย อ๋อ new 3เจอแล้ว <laughs> เบอร์อยู่เรื่อยแหละอาจารย์ มันมีหลายวิธี อันนี้อาจารย์จะทำเป็นตัวอย่างนะ อาจารย์จะเอาเป็นว่าตัดหัวเพลงตัดกลางเพลงตัดท้ายเพลงมันมีตัดหลายวิธีถ้าตัดทั้งหมด เลยก็ลาก อันนี้เพลงตุ๊กตาใจดำเพลงของอาจารย์ ยกตัวอย่าง สมมุติท่านใดจะตัดเกริ่นหรือจะตัดหัวเพลง เราก็เปิดฟังมาว่าเราจะตัดช่วงไหนอันนี้สมมุตินะไม่ใช่เอาจริง สมมติ ไม่สมมติเปรียบเทียบว่าเราจะตัด <coughs> ห้องที่1ถึง9ออก ตัดหัวนะอันนี้ตัดหัวเพลงไปคลิก คุมดำ เนี่ยตรงเนี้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 ยหัวเลข1เนี่ย อันนี้วิธีตัด ข้างนอก ตัด คุมดำแล้วก็ลากให้มันเป็นแถบดำแบบนี้ แล้วก็คลิกคุมคือคุมนี่ตัดทั้งหมด คุมนี่คือจะตัดทั้งหมด จะตัดเฉพาะ บางชิ้นบางอย่างก็ คลิก กด Ctrl ที่คีย์บอร์ดค้างไว้ อันนี้หมายความว่าไม่ตัดกลองตัดแต่พวกนี้ อันนี้ไม่ตัดเบส กด Ctrl ค้างไว้แล้วเราก็เลือกคือไม่ตัดทั้งหมดเปรียบเสมือนนะอันนี้ยกตัวอย่างนี่อันนี้ไม่ตัดเลย อันนี้ตัดแต่กลองอันนี้ตัดเบสตัด คือคลิกให้เป็นแถบ จางๆดำๆจะเป็นตัด ถ้าจะตัดหมดก็คลิกตรงเนี้ยที่เดียวเนี่ยแล้วมันจะดำหมดอย่าไปตัดนะตอนนี้ ต้องมาคลิกซ้ายค้าง ลากช่วงที่จะตัด เนี่ยเป็นอย่างนี้ตัดได้เลยคัดกรรไกร โอเคไปนี่ยกตัวอย่างนะ ไปแล้ว อันนี้ยกตัวอย่างตัดหัวเรียบร้อยแล้วตอนนี้เพลงจะขึ้นตรง9เลย นี่ยกตัวอย่างนะ แล้วอาจารย์จะไปตัดท้ายเพลงให้ดูนี่เมื่อกี้หัวเพลงนะ ตอนนี้มาตัดท้ายเพลงยกตัวอย่าง จะให้จบตรงนี้หรือจะตัดตรงนี้ทิ้ง ยกตัวอย่างตัดตรงนี้ ตัดตรงนี้ คลิกซ้ายค้าง ลากให้เลยมาหน่อย เนี่ยมันเป็นแถบจางๆแบบนี้ตัดได้หมด จะตัดถึงนี่ คลิกซ้ายค้าง เพราะว่าเราคุมไปแล้วนี่ ตัดช่วงไหนก็คลิกซ้ายค้างให้มันเป็นแถบดำๆอย่าตัดตรงแบบนี้มันจะเหลือไหมนิดๆเนี่ยให้เกินไว้สุดท้ายนะให้เกินไว้ ให้เกินไว้แบบนี้ แล้วก็คลิกกรรไกรตัด นี่ตัดท้ายเพลง ไปแล้วเพลงจะมาจบแค่นี้ นี่ตัดท้ายเพลง ตัดกลางเพลง มันตัดได้หมดอะ วิธีตัดกลางเพลงสมมติจะตัดช่วง ห้องที่33ถึง 33ถึงไหนเนี่ย33ถึง41สมมติจะตัดช่วงกลาง คลิกเหมือนกันลากมาคลิกลากจากซ้ายไปขวาก็ได้จาก ขวามาซ้ายก็ได้ คลิกกรรไกรตัด ตัด ไปแล้ว ไปแล้วนะเนี่ยอย่าคิดว่ายังอยู่นะจางๆแบบนี้คือไม่มีเสียง ไม่มีแล้ว ฟรีมา เข้าใจนะ ไหนๆสอนตัดแล้วสอนต่อ ตอนนี้สอนต่อ แล้วก็สอนเลื่อนที่ว่า จะเลื่อนมาให้ตรง ตอนนี้อย่าเพิ่ง save ก่อน save as นะ MIDI ไฟล์เก่าจะได้ไม่เสีย save as ก็ใส่เลขไปหนึ่งเลขเอา66 save เป็น MIDI format นี่แหละ format 1 save ปิดหน้าต่างไปก่อน เปิดขึ้นมาใหม่ เปิดขึ้นมาใหม่ งานสุดท้ายจำอยู่ที่นี่ นี่66นี่ เปิดมาเลย ตอนนี้เมื่อกี้ตัดไปแล้วใช่ไหม นี่ฟรี เห็นไหม ไม่มี หางนี่ไม่จบใช่ไหม นี่ยกตัวอย่างนะ ตอนนี้ ตัดแล้ว ไม่ใช่ตัดแล้วไปเปิดแบบนี้ การตัดแล้วจะต้องย้ายมา ห้องที่1หรือห้องที่2 เพราะว่า ตอนนี้เพลงมันจะถ้าเราไปเล่นคาราโอเกะไปเล่นมิดี้ กว่าเพลงจะทำงานน่ะนักร้องงงตายห่าเนี่ยไม่เปิดขึ้นมาเนี่ย ตายไม่ได้เมื่อไหร่จะได้ร้องกันเนี่ยงานเนี่ย <laughs> ฟรีมาเท่าไหร่ วิธี ย้าย ทั้งหมด มันก็มีหลายรูปแบบเอารูปแบบ อาจารย์ว่านี่ก่อน ก็ผมให้ดำนี่แหละเนาะที่บอกกันนะอันนี้ย้ายทั้งหมดทุกห้อง คลิก channel ไหนก็ได้ ลากมาเลย แล้วก็มาปล่อย อ้าวงานเข้า โอ้ยมันให้ทีละแท็ก สงสัยทั้งหมดไม่ได้เดี๋ยวดูกันนะมันมีหลายสูตรถ้าทั้งหมดไม่ได้ เดี๋ยว เอากันแบบสดๆเลยบางเพลงมันก็ยอมบางเพลงมันก็ไม่ยอม ก็ลองทำ นั่นแหละเล่นไปกับอาจารย์นี่แหละ ย้ายทั้งหมด ต้องคุมดำมาแล้ว <laughs> เอากันแบบสดๆจะวางห้อง2ก็ ปล่อยตำแหน่ง2จะวาง3ก็ปล่อยตำแหน่ง3หรือจะบังคับครึ่งห้องอะไรก็อย่างที่เคยสอน อันนี้ยกตัวอย่างวางปล่อย โอเคไป มาหมดแล้ว เข้าใจไหม มาแล้วอันนี้วิธีบังคับ <coughs> อันนี้ ตัด ตัดแล้วย้ายมาให้อยู่ตำแหน่งเปิดขึ้นมาจะได้เล่นเลย หรือใครอยากจะฟรี แล้วเรามาใส่หัวเช็คเช็คเช็คสักหน่อยก็ เดี๋ยว ลากกลับ โอเค มาแล้ว แล้วตรงนี้ มันเปิดไวเกินก็ไปใส่ไฮแฮทอะไรชิคชิคชิคเข้ามา ก็ไปใส่ในกองนะชุดกอง อย่างนี้ก็ได้ คือถ้าว่าช่วงตำแหน่งฟรีมา หนึ่งห้องเนี่ยไม่เป็นไร ถ้าว่าสองห้องนี่มันก็ ยาวเกินถ้าประมาณนี้ก็ไม่มีปัญหาเราก็เข้าไปใส่ไฮแฮท ก็เข้าไปใส่ไฮแฮทสัก ก็แบบนี้นะ แล้วเวลานะมันจะฟัง อ้าวตาเนาะตานี่แหละตาคนแก่ เนี่ยเราก็ไปใส่แบบนี้ สมมติว่าเราจะเอาไว้ห้องที่สอง ห้องที่หนึ่งแหละ แต่มันเป็นเลขที่สอง <coughs> เนี่ยหนึ่งห้องเนี่ย แต่เราไม่เริ่ม ตรงหนึ่ง เรามาเริ่มห้องที่สอง เข้าใจไหม พางงไปด้วยกันเนี่ย ทีนี้เวลาเล่นมันก็จะไม่เงียบ จะได้ไม่ต้องงงว่า เอ้ย เพลงนี้มีมิดี้หรือเปล่า นี่มันก็จะมีเสียงมาเลย เข้าใจตามนี้นะ ตัดแล้วถ้าว่าไม่วางตำแหน่งเลขหนึ่ง ช่วงที่หนึ่งก็ให้มาใส่ไฮแฮทเพิ่ม เพลงไวก็ใส่ไว เพลงช้าก็ใส่ช้า หรือจะใส่ลูกส่งอะไรก็ว่ากันไปตรงเนี้ย ตึ้งลึงตึงตึงตึงโป๊ะอะไรก็ว่ากันไป มันได้ทุกอย่างแหละ เราก็มาเสริมหัวเอา ถ้ามันห่าง ถ้ามันเงียบ เข้าใจนะ อันนี้ <coughs> ตอนนี้ เราจะ ตอนนี้จับ หัวเพลงแล้วใช่ไหม เดี๋ยวอาจารย์จะสอนต่อเพลงนี้ ต่อเพลงนี้ ไม่รู้จะได้ไหมเนาะ มีหลายสูตร เดี๋ยวต้องลอง เซฟก่อนดีกว่า กดเซฟทับไปเลย เปิดมาใหม่ เซฟบ่อยๆดี ไม่มีปัญหา แล้วก็มาเปิดเหมือนเดิม เมื่อกี้นี่มันสมบูรณ์แบบไปแล้ว ตอนนี้เราก็จะเอามาต่อเห็นไหมตรงนี้มันยังฟรีอยู่วิธีต่อ วิธีต่อก็สไตล์เดียวกัน ไม่รู้จะรวนหรือเปล่า คุมดำไปจนหมด เพราะว่าเราจะต้องขยับมาชน อันนี้เกินได้ ให้เกินไว้นะ เกินไว้ แล้วก็ลากเหมือนเดิมอ่ะ เดี๋ยวลองดู แต่ไม่น่าจะได้นะ ไม่รู้ ลองไปสดๆพร้อมกัน ได้เว้ย ฟุกเว้ย <laughs> ไม่ค่อยได้ทำอ่ะ สูตรเนี้ยอาจารย์อ่ะ มาแล้ว จำไว้นะ มือใหม่ทั้งหลาย มือเก่าถ้าลืมก็มาเปิดคลิปนี้ดูแล้วกัน ต่อแล้ว ทั้งตัดหัวตัดท้ายตัดกลาง แล้วก็ต่อ โอเคนะ เข้าใจนะ อันนี้ตัดหน้านอกทั้งหมด ไม่ได้ตัดข้างใน ตัดข้างในก็สอนไปเยอะแล้วนะ ตัดข้างในอ่ะมันง่าย แต่ว่ามันต้องตัดทีละแท็ก อันนี้มันตัดข้างนอกนี่คือมันตัดครั้งเดียวมันไปหมด แต่ว่าถ้าตัดข้างในอ่ะ เราจะต้องตัดทีละแท็กใช่ไหมเนี่ย ต่อทีละแท็ก ตัดทีละแท็กมันก็ช้า แต่เพลงที่เราคิดว่าเราจะตัดทั้งหมดก็ทำแบบอาจารย์บอกนี่แหละ อันนี้ก็เสร็จสมบูรณ์แล้ว วิธีตัดหัวเพลง ตัดกลางเพลง ตัดท้ายเพลง แล้วก็วิธีต่อเพลง เอาท่อนนู้นท่อนนี้มาต่อกัน ก็ทำสไตล์นี้แหละ แล้วก็เซฟเป็น MIDI format นี่อาจารย์ไปวนกลับเห็นไหมมันเลยกลับ ทำไมไปแล้วตอนเนี้ยเห็นไหมอาจารย์ไปวนกลับไง เอามาใหม่ได้ อ้าว นี่แหละ อาจารย์ไปวนกลับไง คือก็หมายวนกลับนี่มันจะเป็นอะไรที่ว่า เราสั่งใหม่ อย่าลืมนะคลิกนี่ก่อนนะ คลิกตัวคุมดำทั้งหมดนะแล้วค่อยลากไปจนสุด ตักมันต้องเป็นตัวจางแบบนี้มันถึงจะสั่งได้ ถึงจะย้ายได้ ตัดเลื่อนได้ ตัดได้ แล้วก็มาลากช่วงนี้นะ อย่าลากช่วงบนนี่มันไม่ไปนะ เห็นไหม เนี่ย ต้องลากช่วงนี้ เลขอะไรได้หมดเนี่ย แท็กอะไรได้หมด แล้วก็ลากไป จะลากไปซ้ายไปขวา แล้วก็ปล่อย เราจะวางตรงนี้ก็ปล่อยตรงนี้ แล้วก็โอเคไป พวกนี้ก็ไม่ต้องทำอะไร มาแล้ว นี่ไง ตอนนี้ก็ save ทับก็กดตัวนี้เลย save as เปลี่ยนชื่อ ก็ save as ตรงนี้ แล้วก็มาเปลี่ยนชื่อ เข้าใจนะ เดี๋ยวจะอัพไม่ไหว ก็ฝากไว้ด้วยแล้วกัน สำหรับ สมาชิก ในกลุ่ม ก็ตอนนี้ก็มีการประกวดร้องเพลง ก็เงียบๆกันอยู่เลยเนี่ย ตอนนี้เงียบจ้อยเลย ก็ยังไงก็ให้ แม่บ้านอ่ะ <laughs> รีบมาประกวดกันได้แล้ว อุ้ยรางวัลเพียบ ไอ้คนแจกก็อยากจะแจกรางวัล แต่ก็ยังไม่มากันสักทีเลยเนี่ย อาจารย์ก็ดันได้ทุกวัน คนไหนมาก่อนเนี่ย รับ300เลยนะ ตอนนี้จะบอกให้ ไม่ใช่ขี้ไก่นะ <laughs> แล้วก็ยังมีรางวัลอีกมากมาย มี sound card มีไมค์มีไมค์สาย มีอะไรล่ะ เงินรางวัล น้องน้ำ ก็มาบริจาคเพิ่มอีก300เสื้อกลุ่ม1ตัว เห็นไหมตกมาอีกแล้วเนี่ย เห็นไหมตกอีกแล้ว เห็นไหมอาจารย์ก็ต้องมาดันทุกวันเพราะอยากจะแจกกันไง งั้นมันก็ไม่จบกันสักที เดี๋ยวรออีก7วันอ่ะแม่บ้านอะไรไม่มาก็ตอนนี้ก็เล่นกันทั้งกลุ่มแหละนี่ไง เนี่ยเห็นไหมมี sound card มือสองมาไม้เสื้อกลุ่ม เงินรางวัลตอนนี้ก็น้องน้ำ300ขเจน300อีตอนนี้ใครมา ส่งประกวดคนแรกอ่ะขเจนวังอาสานี่จัดให้ฟรีๆไป300บาทเงินสด แล้วคนที่ได้300บาทคนแรกก็มีสิทธิ์ได้ยอดไลค์อีกอาจจะเป็นคูณ2อ่ะมี double อ่ะถ้าชนะ เข้าใจกันนะ คือว่าไม่ใช่ว่าคนได้300แล้วจะหมดโอกาสก็มีโอกาสอยู่ที่ยอดไลค์สูงสุด ก็รีบๆมากันแล้วกัน เห็นไหม บังคับเมียให้ร้องกันเถอะ <laughs> จะได้รางวัล นะ โอเคคลิปนี้ก็ อาจารย์ก็เบอร์งงๆคุยไปด้วยมือทำไปด้วยนะ ก็คลิปนี้ก็ สำหรับ ผู้ รู้หรือผู้ไม่รู้ ก็ดูคลิปนี้แล้วกัน <laughs> คลิปหน้าเจอกันใหม่ คลิปนี้โชคดีกันทุกคน สู้ๆกันนะ ดูคลิปให้เยอะๆ ดูให้ครบ อย่าเพิ่งรีบจิ้มรีบจำกัน เป็นแน่แหละ ถ้าดูให้ครบมีทุกสิ่งทุกอย่างที่อาจารย์สอน แล้วก็ใจเย็นๆ อย่าใจร้อน ดูคลิปให้มากๆ แล้วก็เริ่มทำไปเรื่อยๆ งานมันจะสอนเราเอง สู้ๆกัน สำหรับ วันนี้โชคดีกันทุกคน สวัสดีครับ